เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถมันจะ ชนไม่ชนหรือว่า รายละเอียดดูอะไรยังไงเนี่ยเราสอนเลยนะครับกรรมวิธีตั้งแต่ซื้อจนถึงตั้งขายเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ มารู้ได้ดูได้ที่ Match Cars ครับผมนะ
นี่เรารีบไปไหนนะพี่
สวัสดีครับแจ็คครับผมวันนี้งานด่วนเดี๋ยวไปซื้อรถที่สุพรรณกันครับผมเดี๋ยวไปดูรถเบนซ์กันคันหนึ่งนะครับลูกค้าโทรมาบอกว่าให้ออกไปด่วนเลยครับพร้อมขายเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ารถอะไรแล้วสวยไหมนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผม
วันนี้ไปดูเป็นตัว E 200
E200
นะครับเอ้ย E 250
สีอะไรพี่
ตัวไหน เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูอีกที เอ๊ะรถตัวไหนวะ E 200นะปี13นะครับตัว7 speed นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะจบหรือเปล่าเห็นเขาบอก option ดีมาก AMG หลังคาแก้วรถสีขาวนะครับจอสี7 speed วิ่ง100,000นะครับก็เดี๋ยวดูว่า ไปแล้วจะสวยดังคำล่ำลือไหมนะครับนี่เราถึงจะต้องรีบออกเลยนะเพราะว่า
รีบออกด่วน
เขาบอกว่ารถสวยมากให้รีบมาตอนนี้เลยไอเราก็แบบเฮ้ยสวยจริงเหรอก็ไปดูซะหน่อยนะ ถึงแม้จะไกลนะครับสุพรรณแต่เราไปนะครับขออย่างเดียวไม่ใช่โทรมาเวลานี้แต่ ไปขอนแก่น
ขอนแก่น
เราอาจจะขอเป็นพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เราสุพรรณได้นะครับสุพรรณได้ใกล้ๆได้โทรมาเรียกครับนะครับ
พี่แจ็คมีอะไรพูดไหมพี่
ฮะ
มีอะไรพูดปะ
มี อยากเจอสวยๆขาว
รถเหรอ
ๆ <laughs> รถดิ <laughs> ไปดูสีไปดูรถสีนะ
สีขาว
หมวยไหม
ก็ดี ก็นวดเก่ง
ได้ข่าวว่าออปชั่นครบ
ช่วงล่างดี
สปอร์ต เดี๋ยวตามไปดูกันเลย
ครับผม
ไม่ได้เจอกันนานนะครับกับการทำคลิปว่าวไม่ว่าวของเรานะครับตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ดีขึ้นนะครับพวกเราก็จะพาลูกค้าทุกท่านหรือว่าคนที่ติดตาม YouTube เรานะครับออกไปดูรถสวยๆออกไปดูพวกเราทำงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากว่าจะได้รถสวย1คันมาขายที่ร้านเนี่ยเราต้องทำอะไรกันบ้างและต้องไปไกลกันแค่ไหนแล้วจะได้รถสวยไหมเนี่ยก็คืออันเนี้ยเราก็จะมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านดูนะครับผมก็เดี๋ยวตามสนุกไปด้วยกันนะครับส่วนใครที่จะซื้อจะขายรถนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะครับ Match Car Channel นะครับผม
ขอสำเนียงสุพรรณหน่อยครับ
ขอใส่เรื่องสุพรรณนะ
ไปพบกับรถกันเลย
<laughs> เดี๋ยวมันทำไมมันไม่เหนื่อยเลยอ่ะ
เออไม่ใช่เลยอ่ะ
ก็ พี่ก็ไม่ค่อยได้พูดเนอเท่าไหร่อะดิ
นี่ไม่ใช่นุ่มสุพรรณ
เดี๋ยวไปพบกับอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ
อ่าและรถอ่ะ
ก็เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะครับผมถ้าชนผมไม่ซื้ออยู่แล้วนะฮะ เพราะที่ร้านเราซื้อแต่รถสวยนะครับผมวิ่งน้อยนะครับ แน่นอนครับผมเดี๋ยวไปเจอกันเลย
เดี๋ยวให้พี่มีนพาดูว่าชนไม่ชนดูยังไง
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถมันจะ ชนไม่ชนหรือว่า รายละเอียดดูอะไรยังไงเนี่ยเราสอนเลยนะครับกรรมวิธีตั้งแต่ซื้อจนถึงตั้งขายเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ มารู้ได้ดูได้ที่ Match Cars ครับผมนะครับช่อง Match Cars นะครับเข้ามาดูได้เลยนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับผม
เดี๋ยวเจอกันที่สุพรรณครับ
ถึงกันแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ
ถึงแล้วครับ
นี่ครับพามาดู Benz E-Class คันนี้ครับผมสีขาวนะครับ
นี่จริงๆดูแค่ข้างนอกก็รู้แล้วนะว่าสวยนะ
นะดูข้างนอกก็รู้แล้วว่ารถสวยนะครับ
ก็เดี๋ยวลองดูพวกรายละเอียดดูหน่อยละกันว่ายังไงนะครับ
นี่ เฮียบอกว่ารถใช้ อาทิตย์ละครั้งแค่นี้นะครับแล้วก็จอดในร่มตลอดนะครับ
สังเกตได้ครับ จากพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ ขนขี้นกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ค่อยได้ขับ
ใช่ไม่ค่อยได้ขับ
อันนี้พี่แจ็คก็สอนดูแล้ว
พาดูรอบคันนะครับผม เวลามาถึงเราก็เปิดฝากระโปรงนะครับดูด้านหน้ารถก่อนนะครับเช็คนะครับอย่างพวกเนี้ยสติกเกอร์เขาอยู่ครบหมดนะครับผมอย่างนี้นะฮะสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ แก้มซ้ายไม่มีทำสีนะครับผมฝากระโปรงไม่มีรื้อไม่มีแกะนะครับผมอย่างนี้นะฮะ โอ้สตาร์ทเสียงเครื่องดีเลยครับสตาร์ทเสียงเครื่องดีเลยเพราะรุ่นนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า รถเนี่ยบางคันมีปัญหาเนี่ยถ้าสตาร์ทแรกเนี่ยจะดังแกรกขึ้นมานะครับเป็นเสียงแบบพวกเฟือง advance อะไรเงี้ยครับแล้วก็อันนี้สตาร์ทเนี่ยก็คือสตาร์ทแล้วติดทันทีเลยนะครับผมโดยปกติของรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือเวลาวิ่งเยอะๆเนี่ยจะมีปัญหาปั๊ม high pressure อาการเขาก็คือเวลาสตาร์ทเนี่ยจะลากยาวมากครับกว่าเครื่องยนต์จะติดแต่อันนี้คือสตาร์ทปุ๊บติดเลยนะครับผม นี่ฮะแก้มนี้ไม่มีทำสีเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวให้คุณมีนพาดูข้างหลังนิดนึงครับผม
มาดูข้างหลังเลยครับก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองดูเบื้องต้นก่อนแล้วกันครับก็คือคันนี้เนี่ย ตะเข็บหลังเนี่ยเดิมเลยนะครับลองไล่ดูได้นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าออปชันมันดีเนี่ยเพราะว่าเนี่ยมีฝาท้ายไฟฟ้าด้วยครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็เป็นออปชันที่หลายๆคนเนี่ยต้องการนะครับผม ก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ลงมาดูพวกหลุมยางอะไหล่นะครับคือหลุมยางอะไหล่เนี่ยดูเพื่ออะไรดูที่ว่า อย่างแรกเลยนะครับรถไม่ติดแก๊ส
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับผม อย่างที่2เนี่ยคือ ตะเข็บเดิมนะครับหลุมไม่มีชนมานะครับเพราะว่ารถเนี่ยคือเวลามันชนด้านท้ายหรือด้านหน้าเนี่ยมันจะทำให้รถเนี่ยมันเสียศูนย์ไปหมดเลยนะครับก็ อาจจะต้องดูนิดนึงนะครับแต่ว่าบางคันที่แบบว่าถ้าเกิดไม่ได้ชนหนักมากอะไรเงี้ยก็ยัง พอที่จะซื้อได้นะครับผมก็ลองดูครับเนี่ยอย่างที่ผมพาดูเนี่ย เราหัวมุดเข้าไปเลยนะครับ มุดเข้าไปเลยนะครับเนี่ยดูนี่ครับ เห็นไหม เดิมเหลืองนะครับ คืออันนี้เดิมแน่นอนนะครับก็ ไม่ต้องไปกลัวสกปรกครับเราซื้อรถเราก็ต้อง save ตัวเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับเราเปิดซันรูฟก่อน นะครับ ดู option คันนี้ข้างในนะครับ ตัวนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเป็นเกียร์ที่อยู่ตรงมือแล้วนะครับผม เขาเรียกว่าเกียร์บนนะครับ7 speed นะครับตัวนี้จอสีนะครับผม มีเบาะเมมนะครับเบาะเมม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนังเขาเรียกว่าหนังผสมกับตัวนัปป้านะครับหนังกับผสมหนังนัปป้าตรงกลางนะครับผม โอเคก็ภายในเรียบร้อยนะลองดูจากในตรงนี้ได้นะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ตัวหลังคาเปิดได้ไหมเบียร์ลองแพนให้ดูหน่อย โอเคนะครับไม่ฝืดไม่หนืดไม่มีเสียงดังนะครับอันนี้ถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดี นะครับผม โอเค
เล่มมือเดียว เล่มมือเดียวนะครับคันนี้
มือเดียวรถมือเดียว
เล่มมือเดียวนะฮะอันนี้ แต่อันนี้คือเดิมชื่อคุณออนุมาแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะฮะ เป็นนาราลาลา ก็ เป็นเล่มมือเดียวนะฮะ รถนำเข้านะครับประกอบนอกตัวนี้
แจ็คมันดูยังไง AMG ไม่ AMG
นี่ฮะ AMG ไม่ AMG คือ
วิธีดูง่ายๆสอนด้วย
ดู อย่างง่ายก่อนดูอย่างง่ายก่อนให้ดูที่ล้อเนี่ยจะเขียนว่า AMG ตรงนี้เห็นไหมครับแต่บางคันเนี่ยรถไม่ AMG เขาก็สามารถไปเปลี่ยนล้อมาได้ แต่ที่จะเห็นชัดๆเนี่ยคือเรื่องของกันชนครับผมนะครับอันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เรียกว่ามีรถที่อยู่ในตลาดไม่เยอะนะครับเป็น AMG Daylight ตรงแล้วนะครับผมนะฮะเป็นตัวเป็นต้องบอกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ จะเป็นทรงกันชนนะครับผมแล้วก็จะเป็นเรื่องล้อแม็กนะครับสเกิร์ตข้างนะครับผมหลังคาแก้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทรงเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นรูปแบบของ AMG เขาแล้วก็ที่สำคัญที่จะเห็นชัดเจนสุดคือรูปแบบของพวงมาลัยถ้าเป็น AMG เนี่ยพวงมาลัยจะเป็นตัวแบบนี้ครับผมนะฮะจะเป็นพวงมาลัยลายนี้นะครับผมแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นจอสีรุ่นนี้เนี่ยเป็นจอสีรุ่นสุดท้ายแล้วก็คือเป็นจอสีดำแล้วครับผมนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย จอสีเนี่ยจะมี2สีอีกก็จะมีสีเหลืองแล้วก็มีสีดำเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นจอดิจิตอลดำแล้วนะครับผม นะฮะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับลูกค้ากันว่าราคาเป็นไงบ้างแล้วก็เราได้รถกลับไหมนะครับลูกค้าก็แจ้งว่าพร้อมขายอยู่แล้วอยู่ที่ราคานะครับ
จบไม่จบเดี๋ยวมาบอกให้ฟัง
ก็เดี๋ยวดูกันว่าว่าวหรือไม่ว่าว
เบื้องต้นลูกค้าแจ้งมาว่าอยากได้2 ล้าน
อุ้ย ก็เราก็ยินดีนะครับยินดีมาดูก่อน
แซวเล่นแซวเล่นนะครับ
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราดูกันเดี๋ยวค่อยมาถ่ายกันอีกทีถ้าเกิดจบนะครับโอเคครับ
ได้ดูกัน ครับ ได้ครับครับผม
วันนี้โชคดีนะครับวันนี้ก็ทางเจ้าของรถได้พบกับเจ้าของรถนะครับแล้วก็อันนี้คือก็เป็นข้อยืนยันได้ว่าแบบทางเจ้าของรถเนี่ยดูแลรถดีจริงๆนะครับก็เดี๋ยวอันนี้ชื่อเฮียฮิมนะครับเป็นเจ้าของรถนะครับก็เดี๋ยวขอถามเฮียนิดนึงแล้วกันครับว่ารถคันนี้เนี่ยปกติเนี่ยเฮียใช้มือเดียวใช่ไหมฮะ
อืม ได้ครับ ครับ
แล้วก็รถได้เข้าศูนย์ service ตลอดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับแล้วรถเคยเกิดอุบัติเหตุไหมครับเฮียอันนี้รบกวนยืนยันให้ผมนิดนึงครับเฮียแบบว่า
อืม
เพราะว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยคือรถเนี่ยไม่เกิดแต่ไอ้เรื่องแบบทำสีเรื่องอะไรอย่างนี้เล็กน้อยมันปกตินะครับเฮียแต่ว่าชนหนักอุบัติเหตุหนักอะไรอย่างเงี้ยครับเฮีย
อ๋อ อ๋อนี่รับประกันไม่มีแน่นอน
น่าครับผมเพราะว่า
หนักสุดก็แค่เบียดฟุตบาทตรงข้างๆล่างๆนิดเดียวนี่คือหนักสุดแล้ว
<laughs> อันนี้ไม่ซีเรียสเลยครับ ครับก็จริงๆต้องบอก
ใช้ระมัดระวังมากครับ
ครับต้องบอกคนดูอย่างนี้นะครับว่าไอ้เรื่องรถเนี่ยคือถ้าเกิดอายุประมาณนี้เนี่ยแล้วมันมีรอยนิดหน่อยเนี่ยคือเราแทบไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับผมแต่ว่าขออย่างเดียวคืออย่าไปเกิดอุบัติเหตุหนักมานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็คือทางเฮียฮิมเนี่ยคือเขายืนยันว่าทางเฮียเขายืนยันว่ารถเนี่ยดูแลตลอดแน่นอนนะครับผมคือไม่ได้มีแบบว่า
ครับ
ไป เคลียร์ไมล์กอไมล์หรือว่าแบบไปเกิดอุบัติเหตุมาอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็คือ
รับประกันให้เลยครับ
ครับก็โชคดีมากนะครับที่วันนี้ปกติไม่ค่อยได้ถ่ายครับเฮียเจ้าก็อันนี้เฮียก็
<laughs> ไม่อ๋อ อ่า
ถือว่าได้มายืนยันอีกเสียงครับอาจจะทำให้รถคันนี้ขายง่ายกว่าเดิมครับเฮียขอบคุณมากครับเฮีย
โอ้ขอบคุณมากครับผมสวัสดี
ครับ
และตอนนี้นะครับเราก็ได้รถคันนี้นะครับสำหรับ E200 CGI นะครับผมเป็นตัว 7 สปีดปี 2013 นะครับต้องบอกว่ารถเดิมหมดทั้งคันนะครับผม ไม่มีทำสีตรงไหนเลยนะครับแล้วก็น็อตเดิมหมดเลยนะครับก็เมื่อกี้น่าจะ ได้เจอเห็นหน้าค่าตาท่านเจ้าของรถแล้วนะครับผมก็เป็นคนมายืนยันเองเลยนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยอยู่ในสภาพดีแล้วก็รถเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับผมรถพร้อมใช้งานเลยก็เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเจ้า E200 คันนี้กลับไปที่ร้านเรานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับผมมาดูได้เลยผมกล้ารับประกันได้เลยว่ารถสวยจริงๆนะครับผมรถสวยจริงๆแล้วก็ออปชั่นเนี่ยเต็มครบหมดนะครับผมภายในสะอาดเลยนะครับผมเป็นรถมือเดียวนะครับตั้งแต่ปี 2013 เลยนะครับผมออปชั่นครบหมดนะอย่าลืมนะครับผมยังไงก็ฝากนะครับถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าท่านไหนที่หารุ่นนี้อยู่นะครับห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดเลยครับผมแล้วไปเจอกันที่ร้านครับผมสวัสดีครับ
On my body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.